บริกรรมไป จะไปนอนที่ไหน ก็บริกรรมไป จิตจะคุ้นเคย ทีนี้ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วมันจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านนะ พอไม่ค่อยฟุ้งซ่านมันก็ไม่วิตกกังวล พอไม่วิตกกังวลก็ไม่หมายมั่น พอไม่หมายมั่นมันก็ไม่ทุกข์ มันต้องมีวิธีทำ ทุกข์เพราะว่า คิดไปเรื่อยแล้วก็วิตกกังวลปรุงแต่ง จิตปรุงแต่งไป มาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับคำบริกรรมก็ ทำสาเหตุของความสบายใจแล้ว ไม่ทุกข์ใจ ไม่กังวล อะไรจะแวบเข้ามาในหัวก็ ปล่อยไปวางไป นึกถึงหลวงปู่ดีกว่า ท่องไป ท่องบริกรรมไป นึกถึงหลวงปู่ไป ทำบ่อยๆ เกิดประโยชน์ จิตมันจะเข้มแข็งขึ้น มีเครื่องอยู่ของจิต แต่ถ้าเราไม่ทำ มันก็จะคิดทุกอย่างแหละ เพราะว่าสมองมันมีหน้าที่คิด จิตมันมีหน้าที่คิด คิดไปเรื่อย นานแสนนานมันก็คิด ยังเรื่องยังไม่เกิดเลยก็ปรุงแต่ง กังวลไปอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีทำ ถ้าเรารู้วิธีทำเนี่ย เราจะไม่กังวล อะไรจะเกิดให้มันเกิด อยู่กับคำบริกรรมดีกว่า อะไรจะเกิดให้มันเกิด เรื่องของคนอื่นเราแก้เขาไม่ได้ ที่แก้ได้คือตัวเราเนี่ย ธรรมะมันก็ขึ้นมาหมด ถ้าเรามีวิธีนะ อยู่กับคำบริกรรมดีกว่า ไม่วิตกกังวล ไม่ปรุงแต่ง อะไรทั้งนั้น พอ เผลอไปดึงขึ้นมา เผลอไปก็ดึงกลับขึ้นมา อยู่กับคำบริกรรม ภาวนาไป ภาวนาไป เดี๋ยวก็ชิน ใจก็เริ่มสบายขึ้น ทำเป็น พอทำเป็นแล้วก็ทำ คล่องแคล่วขึ้น ชำนาญขึ้น พอนักปฏิบัติธรรมเขาก็จะ สั้น ไม่ยาว ความคิดเขาจะสั้น เขาไม่ปรุงเยอะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะอยู่จดจ่ออยู่กับกรรมฐาน ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบ เขาก็เฉยๆ เพราะว่าเขาไม่ปรุง เขาไม่ปรุงแต่ง การปรุงแต่งทำให้ทุกข์ เพราะว่ามันมี ความกิเลส ความ เป็นกิเลสของเราคือความหมายมั่น เข้าไปผสมด้วย ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะหลง เกิดการลำเอียง ลำเอียงเพราะกลัว ลำเอียงเพราะโกรธ เกิดความชอบและไม่ชอบ แล้วก็ปรุงแต่งไป วิตกกังวลปรุงแต่งไป จิตเรายังมีความลำเอียงอยู่ มันก็เลย คนนั้นดี คนนั้นไม่ดี คนนั้นเข้าข้าง คนนี้พวกกัน คนนั้นไม่ใช่พวก แบ่งพรรค แบ่งพวก แบ่งส่วน แบ่ง ทุกอย่าง แล้วก็ เกิดความลำเอียงเกิดขึ้น จิตมันปรุง เขาเรียกจิตมันปรุง อันเนี้ย พอได้ดั่งใจก็ยิ้ม พอไม่ได้ดั่งใจก็เศร้า อันนี้ต้องฝึกไม่ปรุง ฝึกไม่ปรุงแต่ง อยู่เฉยๆ อยู่กลางๆ อยู่กับคำบริกรรม อะไรมากระทบกับเรื่องของเขา เรานึกอะไรขึ้นมาได้ก็มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิต่อ จิตไม่ได้สงบบ้าง สงบบ้าง อยู่กับพระ วันวันหนึ่งถ้าคิดน้อยอะดี จะมีกำลังขึ้นมา ถ้าคิดมากก็เสียกำลัง คิดมากเสียกำลัง การออกกำลังกายต้องเคลื่อนที่ ร่างกายต้องแข็งแรง แต่สำหรับจิตนี่ ถ้าเคลื่อนที่มากอ่อนแอ ไม่แข็งแรง จิตจะต้องนิ่ง ค่อนข้างนิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วถึงจะแข็งแรง มันตรงข้ามกันนะ สังเกตตัวเราได้ วันไหนคิดเยอะนะเหนื่อย เหนื่อยใจ ทุกอย่างเอามาคิดหมด เพลียจิต ให้อยู่กับ หลวงปู่อยู่กับบทสวดให้มากที่สุด ถ้าใครทำเป็นตั้งแต่วันนี้ ไปจนหมดลมหายใจ ถือว่า คนนั้นนี่โชคดีมากเลย ยังไม่สาย เพราะ ความทุกข์มัน ส่วนใหญ่มันก็เกิดที่ความคิดนั่นแหละ ถ้าได้ดั่งใจมันก็ไม่ทุกข์หรอกแต่นี่มันไม่ได้ดั่งใจมันก็เลยทุกข์ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะไม่เป็นดั่งใจหรอก เราก็เลยทุกข์ ทั้งที่ความคิดมันไม่มีตัวมีตนอะไรมันเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆเราไปเอาความรู้สึกมาเป็นตัวตนเนี่ยเราก็เลยทุกข์ เรื่องของกรรมฐานมันเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของการจัดระบบ ความคิดให้มัน เป็นระเบียบให้มันอยู่ในครรลองธรรมให้ความถูกต้อง เราก็วางธุระทั้งหมด อยู่กับหลวงปู่ ภาพหลวงปู่ไม้ยาง พุทธังสรณังคัจฉามิมายัง ธัมมังสรณังคัจฉามิมาหรือยัง สังฆังสรณังคัจฉามิมาหรือยังเนี่ย ถ้ายังไม่มาก็ดึงขึ้นมาเลย เข้าห้องน้ำก็สวด ท่องไปกินข้าวก็ท่อง นอนก็นอนท่อง จนหลับ ฝึกจิตไปให้เป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่านักปฏิบัติธรรม กรรมฐาน ไม่ใช่จะมารอเวลาสวดมนต์แล้วทำไม่ใช่ อันนั้นยังน้อยไปไอ้ที่จริงๆคือชีวิตประจำวันนี่แหละ เราอยู่กับชีวิตประจำวัน นักปฏิบัติธรรม ที่เป็นนักปฏิบัติเนี่ยอยู่เฉยๆเขาจะไม่หยิบโทรศัพท์มาลุกมาเล่นนะ เขาไม่เอาเลย เขายกคำบริกรรมขึ้นมา ท่อง เขาไม่ดูทางโลกหรอก เขามีเวลาดูนิดๆหน่อยๆ พอมีเวลาปุ๊บนัก คำว่านักแปลว่ามาก นักปฏิบัติธรรมกับปฏิบัติธรรมมาก มีเวลาปุ๊บเขาก็กำหนดหลวงปู่กำหนดไตรสรณคมขึ้นมาละนะโมพุทธายะเขาก็ท่องขึ้นมาในใจ เขาไม่ปล่อยเวลาคิดอย่างอื่นนะ ต้นเหตุคือความสงบผลก็คือความสุขความสบายใจ ที่ทุกข์ใจอยู่ก็คือทำต้นเหตุผิด ทำต้นเหตุผิดไม่ได้ภาวนาคิดปรุงแต่งกังวล ผลก็คือความไม่สบายใจมันก็มีเท่านั้นมันไม่ยากเลย มันไม่ยาก มันตามเหตุตามผล ใจอยากสบายใช่ไหม ใครอยากสบายใจก็ บริกรรมไปไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก ดึงเข้ามาเป็นกรรมฐานให้มากที่สุด ตอนแรกก็จะยากนิดนึงพอทำไปทำมามันก็จะเริ่มง่าย ทำบ่อยๆก็ติดลมบนนะไปคิดเรื่องคนอื่นมากไม่ได้ละ ไม่เคยชินกับการคิดเรื่องคนอื่น เคยชินกับกรรมฐานไปแล้ว จริง ใครมาเล่าให้ฟังปุ๊บสักพักลืมๆแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใส่ใจ อยู่กับคำบริกรรม สามารถเอาตัวรอดจากความทุกข์ได้ในระดับเป็นครั้งเป็นครั้งไปเป็นครั้งไป ความกังวลหายไปหายไปน้อยลงน้อยลง ความคิดก็เริ่มไม่เหมือนคนอื่นละ เพราะว่า ฝึกเองฝึกด้วยตัวเอง พวกเราอยากสบายใจหรือเปล่า ถ้าพวกเราอยากสบายใจเราก็ทำ ไม่มีครูบาอาจารย์คนไหน สอนเกินนี้หรอก ท่านให้ภาวนาท่านไม่ได้บอกเฮ้ยไปตามคิดเรื่องคนอื่น ไม่มีเลย อดีตที่ผ่านมา ไปเก็บมาคิดอีกท่านไม่บอก อนาคตยังมาไม่ถึง ปรุงแต่งเลย ท่านไม่เคยบอกท่านบอกอยู่กับปัจจุบันอยู่กับคำบริกรรมพูดแค่นี้ นักพระครูบาอาจารย์ทุกคน หลวงปู่หลวงพ่อ ที่มีชีวิตล่วงลับจนกระทั่งเป็นกระดูกเป็นพระธาตุไปแล้วเนี่ย ท่านพูดอย่างนี้ทั้งนั้นเลยอยู่กับคำบริกรรมอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับการอยู่ตามสภาพความเป็นจริง เห็นไหม เราก็อยากเป็นแบบท่านใช่ไหม เราก็ต้องเดินตามท่านท่านไม่ได้พูดเรื่องกิริยาภายนอกสักเท่าไหร่นะท่านพูดกิริยาภายในก็คือใจ ตัวจิตตัวใจนั่นแหละ ท่านไม่ได้พูดเรื่องอื่น